ลมแรงโพดวันนั้นเย็น
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสิ่งประดิษฐ์ของคุณตาเปลี่ยนนะครับที่ทำมาจากรากไม้นะครับที่เลี้ยงไว้ในกระถางภายในบ้านของตัวเองนะครับ ซึ่งได้มาทำเป็น สิ่ง ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับที่สวยงามมากจากรากไม้นะครับผมว่า เราเอาไปตั้งโชว์ ที่โต๊ะหรือว่าในบ้านผมว่าสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบในงานศิลปะเกี่ยวกับรากไม้นี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นนะครับ ชิ้นที่เล็กๆด้านล่างนี้ครับ คุณตาเปลี่ยนขาย ชิ้นละแปดร้อยบาทนะครับส่วนชิ้นใหญ่นี้นะครับมีอยู่สองชิ้นที่อยู่ด้านหลังนะครับ คุณตาขายชิ้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ชิ้นเล็ก นี่ครับที่ให้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับที่ทำมาจากรากไม้เบามากเลยนะครับ อันนี้เป็นกะลามะพร้าวเก่านะครับที่สามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็มี นกสองตัวนะครับที่เกาะอยู่บน รากไม้นี้นะครับ อันนี้ขายแปดร้อยบาทนะครับคุณตาขายแปดร้อยบาท ครับส่วนชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้
มาดูเลยเอาลูกไหน
ก็ราคา แปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ เบา
แจกไอ้เพชร
เล็กกระทัดรัดนะครับ
จ้า
รากไม้สวยๆมีนก
ทำคนละลูก
จ้าเอาลูกอะไรจมทำไม
คู่หนึ่งนะครับ กับมีกะลามะพร้าว
ลูกเพชร
นี่สวยๆ คุณตาทำ
เอ๊ะจันเนาะ
สวยงามมากอันนี้เบาเบากว่าชิ้นเมื่อกี้นี่นะครับ
ก็ใกล้จะตายแล้วเนี่ย
นี่ราคาแปดร้อยบาท
ยังยังยัง
ว่าทำให้น้องเลยนู่นนะ
ยังอยู่แค่หนองแค่หนูอีก
ก็เลย
ทำสักวันนี่
โอ้ ชิ้นนี้ชิ้นที่สามนะครับอันนี้หนักหนักกว่าชิ้นที่สองนะครับ
เอาจะบาท สามสอง
ตรงนี้กะลามะพร้าวลูกเล็กนะครับ แต่ว่า
ใส่ลูกเป็น
รากไม้ความโค้งงอนี้โอ้โห
ไหม
ตอนนั้นยังไม่ได้นั่นหรอก
มันสวยแบบธรรมชาติเลยนะครับ
วางก่อน
ชิ้นนี้แปดร้อยบาทนะครับคุณตาขาย
ว่าไม่ข้าวก่อน นี่ เลย เขาก็เล่นได้แต่เล่น
ครับส่วนชิ้นใหญ่นี้ครับ ชิ้นใหญ่รากไม้ใหญ่
มาจังหวัด
สูงนะครับตัวนี้ มีหอยทากด้วยนะครับอันนี้คุณตาขายชิ้นนี้นะครับขาย หนึ่งพัน บาทนะครับ
เล่นได้
ที่เป็นรากไม้แล้วก็มีนกคู่ กะลามะพร้าว
ได้ไม่ได้เด็กอะไร
อันนี้ไม่หนักเท่าไหร่นะครับเบาอยู่
นอน อะไรนั่งทำไป
สวยงามมากเลยนะครับ
นี่มันก็ทำขายขนมมะพร้าว เออเขามาถ่ายลงยูทูบ
ครับชิ้นสุดท้ายนี่นะครับ
ไปเล่นไป
นี่ มีงูด้วยหนึ่งตัว
มาคุยกับ
ชิ้นนี้นะครับตัวนี้สามารถที่จะไปต่อ
มัน
เดินสายไฟ ใส่หลอดไฟได้นะครับใส่สวิตช์ได้เลยนะครับ อันนี้มีนกคู่
ทานอ่ะ
มีกะลามะพร้าวด้วยนะครับ จากรากไม้ล้วนๆเลยนะครับที่ลายสวยๆเลย
บอนไซ
ส่วนงูนี้ก็มาจากเถา
กระถางนี่ก็ทำเอง
ไม้ที่คุณตา
ข้างในเป็นโฟมข้างนอกเป็นปูน
เลี้ยงไว้นะครับที่อยู่ด้านในนั้นนะครับมาดัดโค้งแล้วก็ ตีให้แบนทำเป็นรูปงูที่สวยงามมาก ชิ้นนี้ก็ขายอยู่ที่ หนึ่งพันบาทนะครับ มีอยู่ทั้งหมดห้าชิ้น
ใจไม่ได้
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่สนใจ
ขายไปเรื่อยตัวต่อตัวอะไรนี่
ที่อยากจะได้นะครับ อยากจะได้
แค่เหงา
ชิ้นงาน
เอาให้เทส
ที่เป็น
เราลูกใหญ่เนาะ
สิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากรากไม้นะครับของคุณตาเปลี่ยนนะครับที่สนใจอยากจะได้
เราเอารถมานี่ค่อยเอาใส่
นะครับ ชิ้นหน้านี้แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาท ส่วนชิ้นใหญ่ๆด้านหลังนั้นนะครับชิ้นละ หนึ่งพัน บาท
ไอ้วันนั้นก็ชัดดีอยู่นะ
ครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าสนใจนะครับก็มีเบอร์โทรของคุณตาเปลี่ยนนะครับเบอร์โทร โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า แปด
รากไม้จีน
เก้าสอง หก นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่งเก้าห้าห้า
เป็นศิลปะ ศิลปะการ
แปดเก้า สอง หก นะครับ คุณตาเปลี่ยนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ถนน ร่วมเริงชัยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะสนใจอยากจะมาดูด้วยตัวเองแล้วก็เลือก ซื้อนะครับก็สามารถที่จะมา
ขายขนมโตเกียวนี่แหละ
เลือกชมได้เลยนะครับคุณตาก็ตั้งโชว์ไว้อย่างนี้พอดีผมเดินผ่านมาเห็นผมก็เลยมาถ่ายทำให้คุณตานะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจอยากจะได้
ร้านขายขนมโตเกียว แวะมาชมมาดู
งานไม้สวยๆที่จากรากไม้ที่คุณตาเลี้ยงอยู่ในกระถางอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับได้ชิ้นงานสวย มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับห้าชิ้น ไม่มีอีกแล้วมีอยู่แค่นี้นะครับคุณตาบอกว่าไม่ได้ทำแล้วนะครับมีอยู่
มันมันหมดแล้วหรอกไม่เก่าๆมันไม่มีแล้ว
ครับไม่มีแล้วไม้เก่าๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่ตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ